อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเว็บ aw8thai นะท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยครับเดี๋ยวเรามาเล่น Play'n GO กันเหมือนเดิมนะครับค่ายนี้สามารถเล่น Play'n GO ได้แล้วนะผมก็จัด Play'n GO เรื่อยๆนะครับเนี่ยเพราะว่ามีเกมเยอะแล้วผมก็ยังเล่นไม่หมดนะครับท่านผู้ชมมีคนแนะนำเกมนี้ก็มาด้วยนะครับสำหรับ Play'n GO นะท่านผู้ชมก็คือ Coy Wolf อยู่ไหนวะ Coy Wolf ไหนวะ Coy Wolf Coy Wolf Clash ถ้าจะไม่ผิดน่าจะใช่นะครับมี Gunslinger นี่หน้าตาเหมือน Wild West Go อยู่นะแต่ feature น่าจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวหาแป๊บนึง Coy ไม่มีครับผม Coy Wolf ไม่มี Coy Wolf ท่านผู้ชมเว็บนี้ไม่มีนะครับโอเคงั้นเรามาจัดเกมที่แบบไม่เคยเล่นกันแล้วกันนะผู้ชมนะเอาเป็นว่า Testament เกมนี้ก็ได้นะลองเป็นเกมนี้แล้วกันนะผู้ชมนะครับก็ไปดูในหน้าเกมเลยแล้วกันนะผู้ชมไปครับผมหลังจากที่เราเล่นทุนหนักๆมาหลายคลิปนะท่านผู้ชมเราก็กลับมาทุน standard ของเราเหมือนเดิมดีกว่านะก็คือ 2,000 บาทท่านผู้ชมนะก็ standard ของช่องเราเลยคือ 2,000 อ่ะขั้นต่ำก็ 2,000 อ่ะนี่ครับเพราะว่าถ้าเล่นเยอะก็เสียเยอะนะครับผมเราถึงเราได้กำไรมาเยอะนะครับถ้าเราไปเล่นเสียมันก็หมดได้นะท่านผู้ชมนะครับถ้าเราแบบเอาทุนมาแบบทีละหมื่นทีละหมื่นทีละหมื่น40 รอบก็400,000แล้วท่านผู้ชมนะครับถ้ามันหมดตูดทุกรอบนะโอเควันนี้ทุน 2,000 เดี๋ยวเรามาอ่าน feature ก่อนเกมนี้ไม่เคยเล่นนะครับส่วนนี้เป็น scatter นะท่านผู้ชมเกมหลักนี่ครับซอง feature Light Up Spin นะครับก็คือต้อง3ตัวแหละถึงจะได้ feature เด็ดๆนะครับ Y มาออกใน free spin ทั้งหมด Y จะแทนด้วยสัญลักษณ์อะไรไม่รู้อ่ะทุกคนลองดูด้วยกัน scatter 2ตัวจะมอบซอง feature นะครับไม่รู้คืออะไรนะก็คือ feature เพลงนะครับผมควรจะปิดเพลงเกมนี้นะเพราะว่าน่าจะเป็นลิขสิทธิ์นะท่านผู้ชมนะครับอ่ะลองประมาณนี้แล้วกันนะครับอาจจะต้องใส่เพลงอื่นแทนนะท่านผู้ชมก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันน่าจะติดลิขสิทธิ์แหละนะเกมนี้โอเคลองดูด้วยกันไปครับผมถ้าติดลิขสิทธิ์จะไม่สามารถอัพลง YouTube ได้นะท่านผู้ชมนะครับก็นะครับเล่นกันแบบเงียบๆก็ได้นะครับหรือไม่ผมก็เปิดเสียงเปิดเบาๆก็ได้กันดีกว่านะไปตัดต่อให้เสียงมันเบาก็ได้มั้งเอาอะไรวะเนี่ย2ตัวมาแล้ว2 feature ผม3ตัวมาแล้วนี่ไงอะไรวะอะไรอะท่านผู้ชมเฮ้ย5ตัวเลยปะเนี่ยวายนับปะวายนับด้วยอันนี้ free spin ใช่ปะอ้าวมาแล้ว <laughs> มาแบบงงๆครับได้ free spin 9 ครั้งนะผู้ชมลองดูครับผม bet ละ16 บาทนะเนี้ยมันก็จะมีหินให้แตกนะครับข้างบนนะครับท่านผู้ชมนะfree spin มาอีกแล้วเนี่ย3ตัวได้ปะอ๋อ3ตัวก็จะแตกให้นะครับสำหรับตัว scatter ถ้ามันมามันก็จะแตกหินข้างบนให้นะครับนี่เป็น Y Y ทำหน้าที่อะไรไม่มีอะไรเลยอุ้ย4ตัวครับผมโบ๊ะโบ๊ะทำลายขึ้นไปขึ้น Testament ต้องทำลายตรงนี้ครับผมอันนี้ big win อะไรอ่ะ432 บาทเลย bet ละ16 บาทตัว K ครับผมโอ้โหเยอะมากมันเพิ่มลายด้วยนี่หว่านะครับมันเพิ่มลายนะครับลายจ่ายเอ้ยนี่ไงแตกแล้วได้ Testament แน่ๆได้ feature ใหญ่ครับผมคืออะไรไม่รู้อ่ะ Free spin เพิ่ม3ครั้ง200 4,000 playline ครับผม แล้วเป็น Y ล็อกด้วยลองดู Y มาปั๊บ ปั๊บเพิ่มล็อก เนี่ยเป็น Y ล็อกเว้ย bet ละ16 บาทนะผมเหลืออีกตั้ง5รอบมาดิครับ เฮ้ยโอ้โหแพงแล้วตัวนี้เรียบร้อย น่าจะแพงครับผมอันเนี้ย เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยครับผม อะไรวะกดไปเปิด2เปิด free spin มาแล้วแบบโหดมากนะผู้ชมเกมนี้อะไรวะเนี่ย บับคอย 1,600 บาท bet ละ16 บาทเย็ดโด เย็ดโด เฮ้ย เอาเรื่องนะครับ เหลืออีก2รอบ ตัวผู้หญิงไม่ได้อะไรเท่าไหร่ละมันได้เยอะแล้วผมได้มา 2,400 แล้วอะ bet ละ16 บาทนะผู้ชม 2,500 แล้ว bet ละ16 บาทครับตัว Q ครับผมแล้วมี Y มาให้ล็อกเพิ่มบิ๊บ เรียบร้อย big win เนี่ยครับผม ไม่คิดว่ามันจะจ่ายโหดขนาดนี้นะเอาตรงๆนะครับไม่คิดว่ามันจะจ่ายโหดขนาดนี้ นี่ครับ 2,800 แล้วปะเนี่ย เหลือรอบอยู่นะครับอีกรอบหนึ่งครับผมไปครับ โบะโบะมีวายด้วยโอเคแพงเหมือนเดิมครับผมอันนี้ เรียบร้อย อันนี้หนักสุดเลยผมว่านะครับมัน2 3 4เรียงกันนะสำหรับตัว Y นะผมแล้วก็ playline มัน 2,400 playline บ๊อบเขาให้ 3,200 บาทดูเอาเถอะ เยัดโด ดวง ไอเชี่ยรอสหูวิ่งเลยอะ ไอเชี่ยรอหูวิ่งเขาเสียงผมเองที่มันดังหรือเปล่าวะ <laughs> อะไรวะมาไวเกิน นี่ฮะ Pay and Go ครับผมเล่นได้เหมือนกันเห็นไหม Pay and Go ไม่จำเป็นต้องแพ็คไม่ติดเพย์ตลอดเวลานะท่านผู้ชมนี่ครับอยู่ที่แบบเราอยากจะเล่นน่ะ ขออีกหน่อย เผื่อมานะผู้ชมเผื่อมา free spin มาไวมาก เนี่ย เทส free spin 3ครั้งดูดิ โครเอมบรันส์ ล็อกไวเหมือนกันครับผมถึง free spin ออก2ตัวนะครับ scatter 2ตัวก็ล็อกไวเหมือนกันนะครับ เนี่ยไวล็อกเหมือนกันนะแต่มันแค่3รอบนะฮะ ฮึบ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 ไม่ได้ รอบสุดท้าย เรียบร้อยอันนี้น่าจะได้ราคาอยู่ครับผม อ่ะ115 บาทไปอีก bet ได้16 บาทแตกขนาดเนี้ย ไม่ใช่ไม่รู้ว่าจะโหดขนาดไหนแล้วนะ ฟีเจอร์มันน่า โหดมากนะผู้ชมโอเคผมพอแล้วดีกว่าเดี๋ยวไปทำ turn เอาหลังไมค์แล้วกันนะท่านผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมนะเพลงแม่งก็เดือดเหลือเกินนะครับ อาจจะเปิดให้ดังไม่ได้นะเจอกันคลิปหน้าผม see you